ทีบทีหนึ่งนี่กระโดดถีบจังหวะนี้แหละ เฮ้ยมึงลุกขึ้นดิเว้ยเอ้ยอะไรมึง เฮ้ย มึงขึ้นมา มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ไอ้ตั้มมันมีของ โอ้ย
กูบอกอยู่ ของ
หรือมึงอยากจะโดนอีกคนนึง
มึงแน่นักเหรอฮะ ของแน่นักเหรอ ไม่ขายหรอกกูเอง กูเองมา เออ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผม ก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้นะทุกคน ผมได้รับตัวนักมวยมานี่ทุกคน บุญน้อย สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
นี่นะไอ้บุญน้อยนะก็คือผม คุยกับลุงเสกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะแยกกัน ก็คือลุงเสกเขามีงานของเขานะทุกคนผมก็มากับไอ้บุญน้อยเพื่อจะจัดการพวกไอ้คนเลี้ยงผีที่ ลูกพี่มันเหลือชีวิตหนึ่งกับลูกน้องแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ ยังไม่โดนผมจัดการเลยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่ชีวิตนะแต่วันเนี้ยผมจะไปกับไอ้บุญน้อยเพื่อไป ปิดจ็อบพวกมันหรือว่าจัดการพวกมันนะถ้าอยู่กี่คนเราก็จัดเลยนะบุญน้อยนะ นี่นะเป็นมวยนะโชว์มวยนี่เป็นมวยเป็นยังไง
ต้องอย่างนี้
นี่เยี่ยมนี่วันนี้ทุกคนรอดูเลย วันนี้ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวผมจัดการเองนะทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคน ลุงเสกส่งลูกน้องมา เฮ้ย บุญน้อยไม่ต้องรีบเดินระวังด้วย นี่นะทุกคนผม จะบอก PPFC นะ PPFC ที่บอกผมว่าทำไมไม่ซื้อรองเท้าให้มันนะผมได้ให้ผ้าใบไปกับ รองเท้าแตะก็คือรองเท้าใส่ธรรมดานะผมให้ไป2คู่นะก็คือมันบอกว่ามันไม่ชอบใส่นะมันคุยกับผมมันไม่ชอบใส่ ผมว่ามันน่าจะเก็บไว้ที่ บ้านของ ลุงเสกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันบอกว่ามันไม่ชอบใส่มันน่าจะเก็บไว้แหละ แล้วก็ให้ไอ้หมวกแดงไป2คู่เหมือนกัน ขึ้นไปทางนี้เลยโอ้แต่วันนี้คือยุงเยอะมากเลยนะ
วันนี้ไม่เจอมันทำไงดีวะไอ้ตั้ม
ถ้าวันนี้ไม่เจอหรอวันนี้ก็ไม่เจอวันอื่นไง เชื่อเดี๋ยววันอื่นก็ต้องเจอมันแหละมั้ง มึงว่าปะล่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอ้ยขึ้นไปข้างบนขึ้นมา มึงหาดูมันดีๆนะพวกเนี้ย อ่ะ
เดี๋ยวถ้ากูเจอมันกูจัดการมันเอง
ลูกน้องมันใช่ป่ะเอามึงจะจัดการเลยเหรอ
กูจะเอาทั้งลูกพี่ลูกน้องมันเลย
ไม่แต่ลูกน้องมันอ่ะกูบอกเลยนะ ลายมันอ่ะมึงต้องดูดีๆมันเนียนนะเว้ย แล้วก็
อยู่ ดีๆมันกระโดดมาใส่กูทำไงวะ
มึงก็ซัดดิเราเลย เสียงอะไรวะ เราก็ไปทางขวามือนะ แต่มึงไม่ต้องกลัว มึงมีกูทั้งคนละ ถ้ามึงเป็นอะไรหรือว่าอะไรกูคอยช่วยมึงแน่นอน
ไม่ต้องห่วงกูไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก
ใช่เปล่า แล้วลุงมึงได้เรียนกับลุงแสกบ้างยังเนี่ย
กูไม่ต้องเรียนกูเก่งอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
มึงเชื่อกู
เออ
ไว้ใจกูได้
เออโอเคโอเค เฮ้ยมึงเดินดีๆดิ มันอยู่แถวๆนี้แหละ แค่ต้องดูมันดีๆอ่ะ
เดี๋ยวกูเจอมันกูจัดการมันเลย
เออ
มึงไม่ต้องเป็นห่วง
ได้ได้ได้ โอเคโอเค จัดไปครับพี่บุญน้อย น่าจะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์นะทุกคน ดังมากเลยนะ ไม่รู้มาจากทางไหน เราก็ลงไปด้านล่างนี้เลย ถ้าลงไปด้านล่างนี้มึงต้องเงียบๆแล้วนุ้ย เพราะว่า ถึงที่พวกมันแล้วแหละ
ระวังตัวไว้ กูสัมผัสได้
ใช่ป่ะมันอยู่ไหน
มันมีอะไรสักอย่าง มันอยู่แถวนี้
ไหนทางไหน ไหนมึงสัมผัสได้อยู่ทางไหน
แถวบริเวณนี้แหละ
เออ อ่ะมึงลองดูดิว่า มึงว่ามันมีกี่ตัววะ
นี่นะรอบนี้มันน่าจะมาคนเดียว
อืม คนเดียวนะต้องมาดูกันแต่มันมีไม่ได้คนเดียวแน่นอน มันมีประมาณ3นะ
ระวังตัวไว้
ได้
มันอาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้
ไกลๆนี้หน่อยเว้ยบุญนะ มึงว่าอยู่ท่าไหน
ไม่ไกลเท่าไหร่ อยู่บริเวณนี้แหละ
ผมว่ามันอยู่ตรงนู้นแน่เลย ไหนมึงลองตามดิมึงลองตามดิ ว่าอยู่ตรงไหน มึงว่าอยู่แถวนี้เหรอ
มันน่าจะอยู่แถวนี้ กูรู้สึกกูเข้าใกล้มาทุกที
อ๋อเหรอ เดินเลยลุยเลย ไม่ต้องกลัว ถ้ามันมีคนเดียวก็สบายดิ
แต่กูไม่ใช่อย่างที่มึงพูดแน่
ฮะ
กูสัมผัสได้ว่ามันอาจจะมีของดีมากมาย
อืม กูก็มีว่ะ ระวังนะเว้ยมันชอบเล่นทีเผลอนะพวกเนี้ย ยุงโคตรเยอะ โอ๊ย งานที่ แถวนี้แหละมึงระวังนะ
อยู่บริเวณนี้เลย ระวังตัวไว้ดีๆ
เฮ้ยเหมือนกูเจอแล้วว่ะ มึงเจอยัง
อยู่ไหน
ไปในมิเซอร์ไว้ มึงลองมองไปตรงนู้นดิ ใช่ป่ะ
มากันแล้วเหรอวะ
มึงนี่มันเนียนจริง
เออ
ๆรอมึงนานแล้ว
นั่งนิ่งเลยนะเหมือนหุ่นเลยว่ะ เฮ้ยให้กูจัดการป่ะ
ไม่ต้อง
นาย
เดี๋ยวกูเอง
ไหนเออ
เดี๋ยวกูโชว์เชิงมวยนี่
พวกมึงจะไม่กล้ามาแถวนี้ซะแล้ว
กูเดินเข้า
มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอวะฮะ หมอผีนรก
มึงไม่ต้องเข้ามา
เออได้
เดี๋ยวกู
วันนี้มึงเอาใครมาวะ
มึงไม่ต้องห่วง
นักมวยเว้ยนักมวยเว้ย
เดี๋ยวกูจัดให้มึงงามๆเลย
ใช่กูกลัวงั้นเหรอ
เออ
มึงเข้ามา กูนักมวยเก่ามึงรู้ไหม
เฮ้ยใจเย็นด้วย เอาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอ มึงเคยเจอไหม
มาดิ
เอ้ยมึงต่อยดีๆดิบุญน้อย
เดี๋ยว มึงเคยเห็นท่านี้ไหม เดี๋ยวกูว่ายน้ำ
เฮ้ยบุญน้อยเอามันสักทีหนึ่งนี่
เดี๋ยว มึงเจอกูแน่ ตอกไร้น้ำใจ
ที่นี้
เอาวะ
มันมีของเหมือนกันนี่หว่า
มึงกระโดดถีบทีหนึ่งนี่กระโดดถีบจังหวะนี้แหละ
มึงเอาอันนี้ไปแดก
เฮ้ยมึงลุกขึ้นดิเว้ยเลยอะไรมึง เฮ้ย มึงขึ้นมา
ทำไมล่ะ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ไอ้ตั้มมันมีของ โอ้ย
กูบอกอยู่ ของ
หรือมึงอยากจะโดนอีกคนนึง
มึงแน่นักเหรอฮะ
โอ้ย
ของแน่นักเหรอ
ตั้มระวัง
เฮ้ยมันมีของดีจริงว่ะ
โอ้ยกูตก
เฮ้ยมึงไปก่อนมึงไปก่อน มันไวกว่าเดิมนะทุกคน
กูบอกแล้วว่ากูแข็งแกร่งกว่าเดิม
กูเชื่อแต่กูไม่กลัวมึงนะเว้ย
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มึงระวังตัวด้วย
เออ
โอ้ยกู
มึงไปด้านหน้าก่อนมึงอะไปด้านหน้าก่อน
กำลังส่งตัวเก่งๆมา จะเอา
ไม่ขายกูเอง
ตังค์มา
กูเองมา เออ กูเองเก่งไอ้สัตว์มาดิ
อย่างนี้มันยังไม่ขนามือกูหรอก
เหมือนกูเลยมึงกูก็พูดเหมือนมึงนั่นแหละ เรียกลูกน้องมาเลยก็ได้มา มึงทำเพื่อนกูน่ะ มึงน้อยมึงดูดีๆนะเดี๋ยวลูกน้องมันมา เออ
ไปดูเพื่อนมึงนู่นโดนของกูไป
มึงไม่ต้องห่วงเพื่อนกู
นอนไม่หลับแน่คืนนี้
มึงไม่ต้องห่วงเพื่อนกู
กลับไปดูแลเพื่อนมึง เอาไป หาคนที่มันเก่งๆกว่านี้มาปราบกูเลย
มึงถอยไปบุญน้อยมึงถอยไป มึงเรียกลูกน้องมาด้วยก็ได้นะกูไม่กลัวนะเว้ย เออไป ไป หนีก่อนหนีก่อนเร็ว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 
มึงไม่ต้องมาไล่กู
ขึ้นขึ้นขึ้น
รอบหน้ากูมาแก้แค้นแน่
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มานี่มานี่ มานี่มึงอะมานี่ รอบนี้มึงซ่อนกูไปก่อนนะ เพื่อนกูเจ็บไง มึงรีบๆเลยมึ
เอ้ยตอนนี้
งอะไปมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
มันมีของ
ไปทางเดิมทางเดิมทางเดิม
ของ
กูรู้ กูบอกแล้วไงว่ามันมีของดี ไป
โอ้ย
มุดมุด
มันมีของไว้กัน
มึงไปฝึกมาใหม่นะ เมื่อกี้ทั้งมาคนเดียวมึงเสร็จไปแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
มันอยู่ไหน
ไอ้หาย
เดี๋ยวกูนั่งคุยมัน
โอ้ย
มึงไม่ตามนะ มึงระวังตัวไว้ดีๆนะ
เดี๋ยวกูมาเอาคืนแน่
เออรอบหน้ามึงมาให้พร้อมกว่านี้นะมึงอะ มึงไม่ต้องห่วงไงสัตว์ ไปขอไปด้วย ต้องขออภัยนะที่มีคำหยาบ โอ้มันทำให้บุญน้อยผมเห็นตอนแรกใช่ไหม ผมว่าอะไรไงก็ไม่ไหวเพราะไอ้บุญน้อยไปถีบยังไม่โดนแล้วก็ล้มเลยแล้วก็มัน เมื่อกี้เหมือนศอกมึงศอกมันโดนไหม โดน
โดน
เยอะป่ะ
เต็มเลย
ใช่เหรอทำไมกูดูแบบว่าเหมือนโดน
แต่เหมือนมันไม่เป็นอะไรเลยว่ะ
ก็ใช่ดิมันเนี่ย กูบอกมาแล้วไงว่ามันมีของดี
กูไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้
กูบอกเลยไม่ธรรมดากูเนี่ย
โอ้ย ใส่กูเลื่อนหมดแล้ว
เมื่อกี้มันโดนอะไรไป
ใช้ของอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปหา สมุนไพรกินเนาะ แล้ว ไอ้หมัดอะไรมึงเนี่ยเขาเรียกหมัดศอกเลยนะ
ศอกไร้น้ำใจดีวะ
โอ้โหศอกอะไรน้ำใจไม่มีน้ำใจจริงว่ะ
คนแบบนี้อย่าไปมีน้ำใจกับพวกมัน โอ้ย
เมื่อกี้ถ้ามึงพร้อมกว่านี้นะหรือว่า ยืนนานกว่านี้นะกูว่ายังไงก็ไหวอ่ะเพราะเมื่อกี้นี่ กูซัดไปโดนหลายทีอยู่ แต่เมื่อกี้กล้องสั่นมากเพราะว่าผม ใช้ได้แค่ข้างเดียวนะ ไป เดี๋ยวถ้าไปทางนี้มันจะไกลเดี๋ยวมึงลงไปกับกู
ดีที่กูใช้ท่านี้มันต่อยกูไม่โดนแล้ว
หัวมึงติดแล้วมาทางนี้มา ไปทางเดิมนั่นแหละ ถ้ากลับทางนี้มันจะไกลกว่าเดี๋ยวไปทางนี้
ก็ไม่คิดว่าของมันจะแรงขนาดนี้
กูมันอะเอาง่ายๆนะกูจัดการมันไป2 ครั้งแล้วกับลุงเสกอะ แต่มันเหลืออีกอะไรนะคนละชีวิตเหรอนั่นแหละโอ้โหแบบ มึงต้องระวังเลยพวกเนี้ย
เดี๋ยวรอบหน้า หนึ่งชีวิตของมันเดี๋ยวกูเป็นคนจัดการเอง
ได้มึงพูดแล้วนะมึงเอาให้จริงนะเว้ย ไม่ใช่เหมือนรอบนี้นะรอบนี้กูไม่โอเคว่ะ มึงล่วงง่ายเกิน เมื่อกี้ถ้ากูไม่เป็นห่วงมึงเนี่ยกูซัดไปแล้วนั่นน่ะ
เลื่อนหมดแล้ว
รีบได้ไหม
แตกหมดแล้ว
ไปเรื่อยๆมันไม่ได้ใช้แค่หมัดเลยดิพวกเนี้ย
มันหนักจังวะ
งานเบาๆด้วย
ต้องยอมรับ มันไม่ธรรมดา
ก็ใช่ไง นี่มึงยังไม่เห็นลูกน้องมึงอีก2 ตัว 3 ตัวนะ นี่แค่ลูกพี่มันด้วยแต่ก็ถึงขั้นลูกพี่เลยนะ
มันโดนฟาดไปมันยังไม่เป็นอะไรเลย
ศอกมึงนี่กูว่าศอกกูยังไม่เป็นไรเลยมั้ง
โอ้โห
กูไม่ได้ดูถูกด้วยแต่กูเห็นในสายตากูอะ
มันแรงจริงว่ะ
ไม่ใช่ดิ
ทั้งที่ หงายท้องเลย
อืม
โอ้ยป่านนี้กูก็ยังไม่หายจุก ก็ระวังตัวมันด้วย
อืม โอ้ยน้ำ
รอบหน้ากูมา เดี๋ยวมันเจอของกูแน่
เออเอาให้ดีเอาให้ดี
กูก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดนี้
มึงดูถูกมันเกินไง กูบอกมึงแล้วไงมึงไม่ฟังกูเลย กูบอกว่าของมันดีหมอเนี่ย ไปรีบกลับเถอะเราก็ไปหาสมุนไพรกิน
กลับไปช่วยแตก
แล้วมึงรู้ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องกินสมุนไพรอะไร
กูรู้
เออเดี๋ยวกลับไปหาด้วยปะ โอเคทุกคนครั้งนี้ก็ถือว่า หันหลังให้มันก่อนนะ แต่ครั้งหน้าถ้าบุญน้อยไม่พร้อมนี่ผมไม่สนใจด้วยนะทุกคน
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงเมื่อกี้มึงก็เกือบแล้วดิ โอเคทุกคนงั้นก็น่าจะเจอคลิปหน้าเลยนะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมและไอ้บุญน้อยด้วยนะเพราะว่ารอบหน้าเราจะมาแก้มือใช่ไหม
ใช่
มึงเอาให้ชัวร์นะเว้ยกูไม่ไว้ใจมึงเท่าไหร่เลยว่ากูเจอมึงครั้ง
เดี๋ยวถ้ารอบหน้ากูจะเอามันให้หนักๆเลย
เออดีมาก โอเคทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ บ๊ายบายครับ